อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขเถิด อะหัง นิททุกโข โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์เถิด อะหัง อะโรโค โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากโรคภัยเถิด อะหัง อะเวโร โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรภัยเถิด อะหัง อัพยาปัชโฌ โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทเบียดเบียนเถิด อะหัง อะนีโฆ โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบากกายลำบากใจเถิด อะหัง สุขีอัตตานังปริหารามิ รักษาตนของข้าพเจ้าให้มีความสุขเถิด สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลาย ทุกชาติชั้นวรรณะ ทุกศาสนา ทุกภาษา ทั่วทั้งโลกที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนข่มเหงคะเนงร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันเลยอาดีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยอันตรายทั้งปวงเถิด อิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ข้าขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงปู่ย่าตายายบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครไทย ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทางพระราชาพระราชินีพระราชโอรสพระราชธิดา คณะรัฐบาล ทหารตำรวจ และสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณีพระเพิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่พระคงคา ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนา กุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญไปแล้วในวันนี้จงทุกคนทุกตนเถิด สาธุ